ลึกเข้าไปในใจกลางดินแดนของอินเดีย ท่ามกลางม่านหมอกแห่งประวัติศาสตร์อันเก่าแก่ ยังคงมีสิ่งมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมและศิลปะที่ท้าทายความเข้าใจของผู้คนจนถึงทุกวันนี้ ถ้ำพาราพาเป็นกลุ่มห้องโถงที่สลักเข้าไปในเนินเขาหินแกรนิต ตั้งอยู่ในรัฐพิหาร ประเทศอินเดีย ถือเป็นถ้ำที่แกะสลักจากหินที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่มีการค้นพบจนถึงปัจจุบัน วันนี้เราจะพาคุณไปค้นหาคำตอบ ว่าถ้ำแห่งนี้ซ่อนความลับอะไรไว้บ้าง พวกเขาสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไร จุดประสงค์ที่แท้จริงของการสร้างถ้ำนี้คืออะไรกันแน่ แล้วมนุษย์ในสมัยนั้นสามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์โบราณนี้ได้จริงหรือไม่ เรื่องราวของเราเกิดขึ้นที่ประเทศอินเดีย ถ้ำพาราพาถูกค้นพบในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า โดยนักโบราณคดีชาวอังกฤษ อเล็กซานเดอร์ คันนิงแฮม และเชื่อกันว่าเป็นตัวอย่างที่เก่าแก่ที่สุดของสถาปัตยกรรมที่แกะสลักจากหินในอินเดีย โดยมีอายุย้อนไปถึงศตวรรษที่ สาม ก่อนคริสตกาล ถ้ำพาราพาถูกสร้างขึ้นตามพระบัญชาของพระเจ้าอโศกมหาราช จักรพรรดิแห่งราชวงศ์มารยะ ผู้มีชื่อเสียงจากการเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธ หลังจากการทำสงครามกลิงคะอันนองเลือด โดยถ้ำเหล่านี้มีจุดประสงค์เพื่อเป็นสถานที่ปลีกวิเวกสำหรับพระภิกษุและนักพรตที่แสวงหาการบรรลุธรรมทางจิตวิญญาณ สิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับถ้ำพาราพา คือความแม่นยำและความเรียบลื่นของการก่อสร้าง ผนังและเพดานของถ้ำมีความเรียบมากจนดูเหมือนกระจกเงา ภายในถ้ำปราศจากการตกแต่งใดๆ ซึ่งเน้นย้ำถึงจุดประสงค์ในการใช้งานที่เรียบง่ายและเพื่อการทำสมาธิ แม้กระทั่งทุกวันนี้หลังจากผ่านไปกว่า สองพัน ปี เสียงกระซิบยังคงก้องกังวานไปทั่วห้องโถง ซึ่งช่วยเสริมสร้างบรรยากาศที่ดูเหนือธรรมชาติอย่างยิ่ง ถ้ำที่มีชื่อเสียงที่สุดในกลุ่มถ้ำพาราพา คือถ้ำโลมาตฤษิ โดยมีลักษณะเด่นคือทางเข้าที่มีรูปทรงคล้ายเกือกม้า ภายในถ้ำเป็นห้องโถงขนาดใหญ่เพียงห้องเดียว มีเพดานโค้ง และมีส่วนที่ยื่นออกมาคล้ายสถูปที่ปลายด้านหนึ่งของถ้ำ ระบบเสียงภายในถ้ำโลมาตฤษินั้นยอดเยี่ยมมาก สร้างเสียงสะท้อนที่ดูเหนือธรรมชาติ ซึ่งขยายแม้แต่เสียงเบาที่สุดให้ดังก้องไปทั่วบริเวณ แต่ถ้ำเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร เทคโนโลยีที่มีอยู่ในสมัยนั้นยังค่อนข้างพื้นฐาน ส่วนใหญ่ประกอบด้วยสิ่วเหล็กและค้อนเท่านั้น การสกัดหินแกรนิตที่แข็งคงเป็นงานที่ยากลำบากและใช้เวลานานมาก แต่ขนาดและความแม่นยำของถ้ำพาราพากลับแสดงให้เห็นถึงระดับความเชี่ยวชาญที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้สำหรับยุคสมัยนั้น นักวิชาการบางคนตั้งสมมุติฐานว่า ชาวเมารยะอาจใช้เทคนิคขั้นสูง อาจจะใช้ไฟเพื่อทำให้หินอ่อนตัวลงก่อนที่จะสกัด ในขณะที่บางคนคาดการณ์ว่าพวกเขาอาจมีเครื่องมือพิเศษหรือความรู้ที่สูญหายไปแล้ว และในปัจจุบัน ความลึกลับของการก่อสร้างนี้ยิ่งเพิ่มความน่าสนใจให้กับถ้ำพาราพามากขึ้น ถ้ำพาราพาไม่ได้เป็นเพียงสิ่งมหัศจรรย์ทางสถาปัตยกรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งรวบรวมประวัติศาสตร์อีกด้วย จารึกที่พบภายในถ้ำให้ข้อมูลที่มีค่าเกี่ยวกับยุคเมารยะ รวมถึงคำสั่งสอนของพระเจ้าอโศกที่ส่งเสริมความสันติและการไม่ใช้ความรุนแรง จารึกเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอโศก จากผู้พิชิตที่โหดร้ายมาเป็นผู้ปกครองที่เมตตา ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลกระทบไปทั่วทั้งอนุทวีปอินเดีย แต่ถ้ำพาราพาก็ยังคงทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้มากมาย เช่นทำไมพระเจ้าอโศกถึงเลือกสถานที่แห่งนี้ เป็นเพราะความสำคัญทางยุทธศาสตร์ ความงดงามตามธรรมชาติ หรือความสำคัญทางจิตวิญญาณกันแน่ สิ่งมหัศจรรย์โบราณเหล่านี้ไม่ได้มีแค่คำถามเกี่ยวกับเทคนิคและจุดประสงค์เท่านั้น เมื่อเราขุดลึกลงไปในความลึกลับนี้ เราพบว่าถ้ำเหล่านี้เชื่อมโยงกับเครือข่ายของความลับโบราณที่กว้างขวางกว่านั้น บางส่วนซ่อนอยู่อย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่บางส่วนถูกซ่อนอยู่ใต้ผิวของประวัติศาสตร์ ลองพิจารณาถึงปริมาณหินมหาศาลที่ถูกขุดออกไปเพื่อสร้างถ้ำเหล่านี้ การสร้างแม้เพียงห้องเดียวในถ้ำเหล่านี้ต้องใช้การเคลื่อนย้ายหินแกรนิตหลายร้อยตัน แม้ว่าในปัจจุบันเราจะมีเครนและเครื่องจักรสมัยใหม่ แต่ลองจินตนาการดูว่าการทำสิ่งนี้เมื่อ สองพัน ปีที่แล้วด้วยเครื่องมือพื้นฐานจะยากลำบากแค่ไหน ผู้เชี่ยวชาญประเมินว่า ปริมาณหินที่ถูกขุดออกจากถ้ำพาราพาและถ้ำนาคาจุนีรวมกันแล้ว มีขนาดเทียบเท่ากับการสร้างตึกระฟ้าสมัยใหม่ทั้งหลัง ถ้ำเหล่านี้ไม่ใช่แค่พื้นที่ว่างธรรมดา แต่เป็นโพรงที่ถูกออกแบบอย่างระมัดระวัง มีผนังที่เรียบลื่นสมบูรณ์แบบและมีคุณสมบัติทางเสียงที่น่าทึ่ง สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามว่า ถ้ำเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์ที่ซับซ้อนกว่าการทำสมาธิหรือไม่ ถ้าเราก้าวออกจากกรอบของโบราณคดีแบบดั้งเดิมแล้ว จะมีทฤษฎีใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย หนึ่งในทฤษฎีที่น่าสนใจที่สุดคือความเป็นไปได้ที่ว่า ถ้ำเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนาเท่านั้น แต่อาจเป็นสถานที่สำหรับการทดลองโบราณเกี่ยวกับเสียงและการสั่นสะเทือน เสียงถือเป็นสิ่งที่ทรงพลังในวัฒนธรรมโบราณหลายแห่ง เชื่อกันว่าเป็นเครื่องมือในการรักษา การสื่อสารและแม้กระทั่งการก่อสร้าง ถ้ำพาราพาอาจถูกออกแบบมาเพื่อขยายความถี่บางอย่างโดยเฉพาะ อาจจะเพื่อช่วยในการทำสมาธิ หรือเพื่อเข้าถึงสภาวะจิตที่ซ่อนเร้นก็เป็นไปได้ นักวิจัยบางคนเสนอว่า พลวัตทางเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ภายในถ้ำเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นผลมาจากความรู้ขั้นสูงทางด้านเสียงวิทยา ซึ่งอาจเป็นความรู้ที่สูญหายไปตามกาลเวลา เมื่อเราลองเปรียบเทียบถ้ำพาราพากับสิ่งมหัศจรรย์ทางเสียงโบราณอื่นๆ เช่นไฮโปจีอุม แห่งซาฟลีนีในประเทศมอลตา ซึ่งมีเสียงความถี่ต่ำที่ดังกึกก้องอย่างทรงพลังภายในห้องใต้ดิน โครงสร้างเหล่านี้ขยายเสียงในลักษณะที่ดูเหนือธรรมชาติ เราอดสงสัยไม่ได้เลยว่า อาจเคยมีความเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีเสียงในระดับโลกมาก่อน ซึ่งทำให้วัฒนธรรมต่างๆ สามารถปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเพื่อจุดประสงค์ทางจิตวิญญาณหรือทางวิทยาศาสตร์ แต่ทฤษฎีที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่านั้นคือแนวคิดที่ว่า ถ้ำพาราพาและบริเวณโดยรอบอาจถูกใช้เพื่อจุดประสงค์ที่จับต้องได้มากกว่านั้น นักทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณบางคนเสนอว่า ถ้ำเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่หลบเร้นทางจิตวิญญาณ แต่อาจเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายสถานที่ที่อุทิศให้กับการทดลองทางเทคโนโลยีในยุคแรกๆ อาจจะเกี่ยวกับโลหะวิทยาหรือการสร้างพลังงานก็เป็นได้ อินเดียโบราณเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องความก้าวหน้าด้านโลหะวิทยา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการค้นพบเหล็กกล้าวูด ซึ่งเป็นโลหะผสมคาร์บอนสูง ที่ต่อมาได้กลายเป็นที่รู้จักในชื่อเหล็กดามัสกัส มีความเป็นไปได้หรือไม่ว่า บริเวณถ้ำพาราพาซึ่งอุดมไปด้วยแร่เหล็ก อาจเคยเป็นห้องทดลองลับที่นักโลหะวิทยาโบราณใช้ทำการทดลองในการผลิตโลหะผสม โดยใช้คุณสมบัติทางเสียงตามธรรมชาติของถ้ำเพื่อจุดประสงค์บางอย่างที่เรายังไม่รู้ นอกจากนี้ยังมีคำถามที่น่าสนใจว่า ทำไมนิกายอาชีวกะ ซึ่งเป็นกลุ่มศาสนาที่ค่อนข้างไม่เป็นที่รู้จัก จึงได้สั่งให้สร้างงานที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ขึ้นมา อาชีวกะเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องการปฏิบัติทางจิตวิญญาณที่เคร่งครัด ปฏิเสธความมั่งคั่งทางวัตถุและทรัพย์สมบัติทางโลก แล้วทำไมพวกเขาถึงต้องการถ้ำขนาดใหญ่และซับซ้อนเช่นนี้ด้วย อาจเป็นไปได้หรือไม่ว่าถ้ำเหล่านี้มีจุดประสงค์สองอย่าง ทั้งทางจิตวิญญาณและทางวิทยาศาสตร์ นักวิจัยบางคนเสนอว่า ถ้ำอาจเป็นสถานที่ที่ผู้นำทางจิตวิญญาณและนักวิทยาศาสตร์ยุคแรกๆ ได้แลกเปลี่ยนความคิดกัน ทำให้เส้นแบ่งระหว่างการทำสมาธิทางศาสนาและการทดลองทางวิทยาศาสตร์เลือนรางลง ทฤษฎีนี้ยิ่งน่าเชื่อถือมากขึ้น เมื่อเราพิจารณาถ้ำและโครงสร้างที่แกะสลักจากหินอื่นๆในภูมิภาคนี้ เช่นถ้ำอุทัยคีรีและคันธคีรี ในรัฐโอริสา ซึ่งถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันกับถ้ำพาราพา แม้ว่าถ้ำอุทัยคีรีและคันธคีรีจะใช้เป็นสถานที่พักสงฆ์สำหรับพระเชนมากกว่า แต่การออกแบบก็มีความซับซ้อนอย่างน่าทึ่ง มีห้องโถงหลายชั้น และทางเดินที่บ่งบอกถึงจุดประสงค์ที่มากกว่าแค่การอุทิศตนทางศาสนา สถานที่เหล่านี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายศูนย์กลางทางจิตวิญญาณและวิทยาศาสตร์ที่ใหญ่กว่า ซึ่งแผ่ขยายไปทั่วอินเดียโบราณหรือไม่ มีความเชื่อที่เพิ่มมากขึ้นว่า กลุ่มถ้ำเหล่านี้ไม่ใช่โครงการที่แยกจากกัน แต่เป็นผลงานของอารยธรรมที่มีความซับซ้อน ซึ่งมีความรู้ที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องจิตวิญญาณ แต่ยังรวมถึงด้านเรขาคณิต วิศวกรรม และโลหวิทยาอีกด้วย เมื่อมองไปทางตะวันตก การเปรียบเทียบกับถ้ำอชันตาและเอลโลราก็ยิ่งน่าสนใจมากขึ้นไปอีก ที่ต่างจากถ้ำพาราพาคือกลุ่มถ้ำเอลโลรามีโครงสร้างวิหารขนาดใหญ่ รวมถึงวิหารไกรลาสอันน่าทึ่ง ซึ่งถูกแกะสลักจากหินก้อนเดียวทั้งหมด สิ่งที่เชื่อมโยงสถานที่เหล่านี้เข้าด้วยกัน คือขนาดมหึมาของการขุดเจาะ ในขณะที่ถ้ำพาราพาเน้นที่ความแม่นยำและคุณสมบัติทางเสียง แต่ถ้ำเอลโลราและอชันตาแสดงให้เห็นถึงขนาดและความซับซ้อนอันมหาศาลของสถาปัตยกรรมที่แกะสลักจากหิน ความจริงที่ว่าทั้งหมดนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาเดียวกัน ทำให้เกิดคำถามว่า สิ่งเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของประเพณีการสร้างสถาปัตยกรรมจากหินที่ยิ่งใหญ่ในอินเดียหรือไม่ ประเพณีที่ผสมผสานศาสนาเข้ากับความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ยุคแรกๆ ความรู้เดียวกันอาจไหลเวียนระหว่างศูนย์กลางเหล่านี้ โดยแต่ละแห่งทำหน้าที่แตกต่างกันไป ในเครือข่ายอันซับซ้อนของชีวิตทางจิตวิญญาณ เทคโนโลยีและสังคม นอกจากนี้ยังมีความเชื่อมโยงแปลกๆที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ เมื่อตรวจสอบสถานที่ที่แกะสลักจากหินอื่นๆทั่วโลก ตัวอย่างเช่นเมืองเปตรา เมืองโบราณของชาวนาบาเทียนในจอร์แดน มีความคล้ายคลึงที่น่าทึ่งกับถ้ำพาราพา ทั้งสองแห่งถูกแกะสลักลงไปในหินแข็งขนาดใหญ่ ซึ่งต้องใช้แรงงานมหาศาล และทั้งสองแสดงให้เห็นถึงลักษณะทางสถาปัตยกรรมที่ล้ำหน้ากว่ายุคสมัยของมันมาก เปตรามีหน้าผาที่ซับซ้อนและสุสานซ่อนเร้น ส่วนถ้ำพาราพามีห้องโถงที่เรียบลื่นและคุณสมบัติทางเสียงที่ลึกลับ แม้ว่าทั้งสองอาจถูกสร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่ความแม่นยำและความพยายามที่เกี่ยวข้องบ่งชี้ว่า ผู้สร้างพวกเขามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับงานหินและวิศวกรรม ในขณะที่นักประวัติศาสตร์กระแสหลักโต้แย้งว่า ความคล้ายคลึงเหล่านี้เป็นเพียงความบังเอิญ แต่หลักฐานก็ยากที่จะมองข้าม สถานที่เหล่านี้เป็นเพียงผลของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่แยกจากกัน หรือว่าวัฒนธรรมโบราณมีการเชื่อมโยงกันมากกว่าที่เราคิด โดยแบ่งปันเทคนิคและความรู้ข้ามระยะทางอันไกลโพ้น แล้วยังมีคำถามว่าทำไมถ้ำเหล่านี้จึงตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เป็นอยู่ ถ้ำพาราพาตั้งอยู่ใกล้กับเมืองคยา ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางจิตวิญญาณอย่างมากในอินเดีย คยาไม่เพียงแต่เป็นที่ตั้งของพุทธคยาอันมีชื่อเสียง ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเท่านั้น แต่ภูมิภาคนี้ยังเต็มไปด้วยถ้ำและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ถ้ำพาราพายังคงเป็นปริศนาที่ท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และความสามารถของบรรพบุรุษของเรา มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าโลกโบราณอาจซับซ้อนและเชื่อมโยงกันมากกว่าที่เราเคยคิด ในขณะที่เราดำเนินการศึกษาและสำรวจต่อไป เราอาจค้นพบความจริงที่น่าทึ่งเกี่ยวกับอดีต ความจริงที่อาจเปลี่ยนมุมมองของเราต่อประวัติศาสตร์มนุษยชาติไปตลอดกาล